ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวสงกรานต์ครับผมมื้อนี้ก็สิมีข่าวดีมาแจ้งกับแรงงานไทยที่กลับจากประเทศอิสราเอล ในช่วงสงครามนะครับ รัฐบาลนะครับมีมติผ่านครม.มาแล้วพี่น้องเงิน50,000นะครับเนาะสำหรับ คนที่รู้แล้วครับเพิ่นก็คงสิไปลงทะเบียนเอาเรียบร้อยแล้วล่ะผมก็สิมาบอกสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้รู้แล้วกันเนาะ เพิ่นเปิดให้ลงมานี่ตั้งแต่วันที่18ธันวาคมนะครับมื้อนี้ วันที่20แล้วจักเฮ็ดอิหยังอยู่บ่ผมก็ได้ก็รอเบิ่งคือกันว่าเพิ่นสิใช้เอกสารอิหยังเนาะผมก็ได้โทรไปสอบถามกับไอ้ ทางเจ้าหน้าที่ของกรมแรงงานแล้วเพิ่นก็ ยัง บ่ทันได้ให้คำตอบอิหยังที่ชัดเจนนะผมก็เลยโทรไปถามอ้ายผู้เพิ่น ไปดำเนินเรื่องเอา พอดีเพิ่นมาดำเนินเรื่องเอาอยู่หนองคายพอดีผมก็เลย ได้ถามเพิ่นว่าไอ้เงิน 50,000ที่สิไปเอานี่เราใช้เอกสารอิหยังแหน่เนาะเพิ่นก็บอกว่าเอกสารตัวเก่าที่เราไปเอาเงิน15,000นั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็น เอกสารที่ผมได้มาจากไอ้ทางกรมแรงงานที่ช่วงผมไปเอาเดินเรื่องเอาเงิน15,000แม่นบ่เงิน15,000นี่ผมไปเดินเรื่องเอาเพิ่นก็ให้เอกสารตัวนี้มาเนาะ เพิ่นก็ว่าใช้เอกสารตัวเก่าว่าซั่นว่าเดี๋ยวผมสิมาอ่านให้ฟังว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมไปนี่มีอิหยังแหน่นะครับเนาะ อันดับแรกนะครับเอกสารที่ต้องมีไปก็คือสำเนาบัตรประชาชนของเรานี่ถ่ายไปนำนะครับเนาะแล้วก็สำเนาหนังสือเดินทางของเรา ทุกหน้าที่มีข้อมูลประทับนะครับทุกหน้าที่มีข้อมูลประทับหมายความว่าจั่งใด เรากลับเข้ามาที่ประเทศไทยนี่แม่นบ่ ทางตม.ทางอิหยังนี่เพิ่นก็สิปั๊มตาประทับให้อิหยังจั่งซี้นะเราก็ถ่ายไปทุกหน้าเลยหรือเอาพาสปอร์ตไปนำก็ได้แล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่ให้มันชัดเจนอยู่พู้นว่าถ่ายหน้าใดหน้าใดเราก็จั่งค่อยไปถ่ายเอาอยู่ร้านเอกสารก็ได้เนาะครับเนาะสำหรับ หนังสือเดินทางพาสปอร์ตเราล่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะครับสมุดบัญชีธนาคารนะครับเป็นสมุดบัญชีของเราเด้อพี่น้องเด้อต้องเป็นชื่อของคนที่ขึ้นไป เอาเงินตัวนี้นะครับเนาะสิ โอนไปให้ของพ่อของแม่ของลูกของเมียจั่งซี้บ่ได้นะครับเนาะต้องเป็นของชื่อเราสมมุติผมนี่นายสงกรานต์จั่งซี้ไปเดินเรื่องเอาก็ต้องเป็นชื่อผมเขาก็สิโอนเข้าธนาคารมาให้ผมอิหยังจั่งซี้นะ ถ่ายไปนำครับหน้าไอ้สมุดบัญชีเขาสิได้โอนเงินเข้าตัวนั้นให้ถูกนะครับเนาะ แล้วก็อย่างที่สี่อันนี้ถ้ามีนะครับถ้ามีปกติเพิ่นเอาแค่3อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ามี ถ้าเกิดว่ามันในช่วงสงครามเนาะเราถ้าเกิดเราบ่มีจั่งซี้เราก็บอกว่ามันถูกไฟไหม้ถูกอิหยังก็ว่าไป ถ้ามีอันนี้ถ้ามีสำเนาสัญญาจ้างครับถ้ามีผมมีอยู่ผมก็สิเอาได้ไปยื่นเพิ่นอยู่เพราะว่าช่วงผมไปเอาเงิน15,000นั่น ผมก็เอาสัญญาจ้างนี่ไปยื่นเพิ่นคือกันนะครับผมมีอยู่ผมก็คงสิได้เอาไปเนาะเพิ่นวงเล็บว่าถ้ามีถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับสัญญาจ้าง อย่างที่ห้านะครับอย่างที่ห้า สำเนาใบอนุญาตทำงานถ้ามีนะครับถ้ามีก็มันเป็นใบอิหยังแต่ว่าในเอกสารของผมนี่ ผมก็น่าสิถือไปนำถ้ามีผมก็สิถ่ายให้เจ้าหน้าที่เพิ่นถ้าบ่มีมันก็แล้วไปนะบ่เป็นหยังนะครับเนาะตัวนี้ สำเนาสมาชิกกองทุนนะครับสำเนาสมาชิกกองทุนเฮาไปคัด ถ้าไผบ่มีเฮาสามารถไปคัดแยกเอาอยู่กรมแรงงานก็ได้บอกเพิ่นเช็คข้อมูลเฮาก็บอกว่าชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เขาก็สิไปรันในคอมเขามันก็สิขึ้นมาเป็นรายชื่อของเฮาทางเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าไปบอกเพิ่นว่าเอาสมาชิกกองทุนอิหยังซี้เพิ่นก็สิปริ้นเอกสารมาให้เฮานะครับ ข้อมูลเฮาทั้งเบิดสิอยู่ในหั้นเนาะครับว่าเฮาบินมื้อใดเฮาไปมื้อใดเฮาไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลจักปีอิหยังซี้ เป็นสมาชิกกองทุนของทางกรมแรงงานเนาะครับเพิ่นก็สิปริ้นเป็นเอกสารมาให้อันนี้เฮาก็ไปถามเอาอยู่เจ้าหน้าที่อยู่กรมแรงงานก็ได้นะครับนะตัวผมก็ยังบ่ทันได้ไป ซึ่งผมคิดว่าผมก็กำลังสิได้ ขึ้นไปกรุงเทพพอดีเนาะก็สิไปเล่นอยู่นำแม่อยู่กรุงเทพผมก็ว่าผมสิไปเดินเรื่องเอาอยู่ ดินแดงนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นไปเดินเรื่องเอาอยู่พู้นผมคิดว่ามันอาจสิได้ไวกว่า นะครับ <coughs> เป็นหยังผมคือว่าจั่งซั้น ช่วงที่ผมกลับมาจากประเทศอิสราเอลนี่ ผมกลับมานั่นถ้าจำบ่ผิดช่วง29ตุลาฮอดมาฮอดนี่30ตุลา แล้วบัดทีนี้ผมไปเดินเรื่องเอาอยู่ดินแดง เป็นสำนักงานใหญ่เขาอยู่ดินแดง จากคนที่เดินทางกลับมาก่อนผมนี่เป็นเดือนกว่านะครับเกือบ2เดือน เพิ่นยังบ่ทันได้ได้เงินเลยแต่ว่าผมไปเดินเรื่องเอาอยู่ดินแดงนี่มันได้ไวนะครับ บ่เกิน15มื้อผมก็ได้เงินแล้วจนอ้ายเขาเจ้าโทรมาถามเนาะผู้เลากลับมาก่อนนี่โทรมาถาม เบ้าว่าซั่นว่า ได้อันเงิน15,000แล้วไปว่าซั่นโอ้ยของผมได้แล้วเด้ว่าซั่นของเจ้าได้แล้วไป โอ้ยเฮากลับมานี่เรื่องเฮาเงียบเลยว่าซั่นบ่ทันได้เงินนำเขาอยู่ว่าซั่นว่าผู้ลางคนโอ้ย ก็เพราะว่าเป็นหยังคือได้ช้าเนาะครับทางกรมจัดหางานจังหวัดนี่เขาก็สิรวบรวมข้อมูลแล้วเขาก็สิส่งเข้าไปให้อยู่ ศูนย์ใหญ่เขาอยู่พุ่นคือเก่าศูนย์ใหญ่เขาอยู่ดินแดงเขาก็สิส่งเรื่องเข้าไปพุ่นทางพุ่นก็จั่งสิส่ง เงินตัวนี้ลงมาเฮาจั่งค่อยสิได้มันก็เลยช้าเนาะครับเนาะก็สิประมาณนี้ถ้าเกิดผู้ใด บ่สะดวกก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาขึ้นอยู่กับจังหวัดที่เฮาอยู่ใกล้ก็ได้บ่จำเป็นว่าต้องไปขึ้นไปดินแดง <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนหาลางคนเบิ่งคลิปผมเอ้าให้ไปดินแดงบ่เบาสิว่าเด้บ่แม่นนะครับเนาะไปเฮ็ดอยู่ที่จังหวัดใดก็ได้ทั่วประเทศที่ว่าเจ้าอยู่ใกล้เจ้าอยู่ใกล้อุดรเจ้าก็ไป เจ้าอยู่ใกล้หนองคายเจ้าก็ไปขอแค่ว่าอยู่ใกล้เพราะว่าเงินตัวนี้ถ้าคนที่ได้เงิน15,000แล้วนั่น ข้อมูลเก่าเราก็สิมีอยู่มันก็สิเร็วเขาเจ้าว่าเพราะว่าเรามีข้อมูลเก่าที่เราได้เงิน15,000อยู่แล้วแป๊บเดียวมันก็สิได้ จากตามที่เจ้าหน้าที่บอก อ้ายที่เพิ่นบอกผมมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะเจ้าหน้าที่เขาว่าจั่งซั้นเรามีข้อมูลเก่าอยู่คราวเดียวมันก็ได้เพิ่นว่า นะครับเอากะจั่งใดกะจั่งให้พี่น้องไปดำเนินเรื่องเบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับเงินรัฐบาลที่ช่วย50,000นะครับเนาะมีข่าวดีออกมาแล้วมันผ่านครม.ผ่านหยังแล้วเราก็ให้ไปลงทะเบียนรับเงินแล้วเรียบร้อยนะครับลองไปลงทะเบียนเบิ่งนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็สิออกมาบอกมันนั่นพี่น้องส่ำนี้ซื่อๆล่ะ ก็จั่งใดก็จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ